สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพรพาเจริญมีรถไถ L3408 มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้มีใบมีดไตดินหน้าแล้วก็มีผานหลังนะครับนะ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 225,000 บาทครับ 225,000 บาทยังต่อรองได้นะครับ ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรกครับ ท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา 10,000 บาทครับแล้วส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินครับ เบอร์โทรก็เบอร์เดิมนะ 0813655997 ครับ 0816055237 ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ครับ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันครับ <coughs> สตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย ขับติดง่ายครับ 225,000 บาทนะคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ ผมอำพรเจริญยินดีทุกท่านต้อนรับทุกท่านครับ ไปซื้อไม่หายว่าแล้วกินข้าวกินปลาหน่อยก็กลับบ้านนะครับนะ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับคันนี้ครับ 225,000 บาทครับท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา10,000 บาทรถส่งถึงบ้านแล้วก็จ่ายเงินนะครับนะ ถอยยาวมาเลยเบรกดีครับ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ